Magicshine MTL30 เป็น ไฟฉายน้องใหม่นะครับ ค่ายน้องใหม่ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่สั่งจากต่างประเทศนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท สั่งจากต่างประเทศก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตไฟฉายติดจักรยานนะครับ กับไฟฉายคาดหัวที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับในอุตสาหกรรมไฟฉาย แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอย่างหนึ่งด้วยเนื่องจากราคาเนี่ยไม่ถึงว่าแพงมากนะครับ เป็นไฟฉาย ยุทธวิธีนะครับ tactical หัวโตนิดนึงนะครับ ด้ามก็ใหญ่ๆหน่อย เป็น ตัวที่ผมสั่งมานะครับ พร้อมกับไฟฉายตัวอื่นในยี่ห้อนี้นะครับ Magicshine MTL30 นะครับ MTL30 Portable Tactical Flashlight นะครับ รุ่นนี้ก็บอกชัดเจนแล้วว่าเป็นไฟฉายยุทธวิธีนะครับ แสงไปได้ถึง 350 เมตรนะครับ ค่อนข้างไกล กับแสงที่มีความสว่างสูงสุดที่ 1,000 ลูเมนส์นะครับ แล้วก็เป็นระดับป้องกันเป็น IPX8 นะครับ IPX8 นะครับ ตามนี้นะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องสีส้มดำแบบนี้นะครับ ทราบมาว่าทีมพัฒนานะครับ วิศวกรบางส่วนก็มาจาก Fenix นะครับ คือเคยทำงาน Fenix มาก่อน แล้วก็ย้ายไปช่วยพัฒนานะครับ ไฟฉายยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นพวกนี้ด้วยนะครับ ไฟฉายตัวนี้ก็สามารถใช้แบตเตอรี่ 18650 ได้นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ CR123 นะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่ 3 โวลต์ใช้แล้วทิ้งเนี่ย 2 ก้อนได้ด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้างในกล่องมีอะไรน่าสนใจบ้าง มี Instagram ด้วยนะครับ เข้าไปดูได้ Magicshine Lighting นะครับ กับ Facebook ประมาณนี้นะครับ ลงน้ำได้ถึง 2 เมตรเลยนะครับ แสงไม่ได้สว่างเวอร์วังอะไรนะครับ 1000 ลูเมนแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนจัดนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมระดับแสงอะไรน่าจะทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่ง มีคู่มือมาให้นะครับ MTL 30 นะครับ MTL น่าจะย่อมาจาก Magicshine Tactical Light มั้งคิดว่านะ ผมเดาเอง ในซองนะครับ มีตัวอุปกรณ์มาในถาดกระดาษนะครับ กระดาษแข็งกันกระแทก ซึ่งเป็นกระดาษเหมือนกระดาษที่อัดขึ้นมาคล้ายๆเป็นลังไข่นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็รักษาสิ่งแวดล้อมดีเดี๋ยวนี้ บริษัทไฟฉายเลิกใช้พลาสติกกันเยอะแล้วนะครับ พลาสติกใสหรือพลาสติกขาวๆเนี่ย ในนี้จะมีซองไนลอนนะครับ สีดำเป็นซอง elastic ด้านข้าง ด้านหลังเป็น belt loop นะครับ ไม่มี D-ring ด้านบนนะครับ ด้านล่างเปิด ด้านบนก็เป็น Velcro แล้วก็ในนี้จะมีอะไหล่มาให้ จะมี O-ring นะครับสำรองให้มา 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีlanyard เป็น Magicshine นะครับ ของ Magicshine เองเลย เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์กันเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย tactical นะครับ คือยุทธวิธีก็คือจะมีหัวที่ใหญ่กว่าตัวด้ามนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ ราคาจำหน่าย 2,000 บาทเนี่ยก็คือมีแต่ตัวอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ โครงสร้างก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีดำซึ่งตัวขนาดนี้ก็นำทำให้ผมนึกถึง Fenix นะครับ TK 15 TK 16 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น Nitecore ก็เป็น MS 25 อะไรพวกเนี้ย คือไซส์ประมาณนั้นนะครับ คือจับ ถือถนัดมือนะครับ ไม่ได้ว่าเล็กมาก ไม่ได้ว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีนะ ออกแบบมาดีนะครับ ส่วนของ bezel นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น stripe bezel ซึ่งออกแบบมาเป็นหยักๆนะครับ 5 หยัก มีกระจกเป็นแก้ว temper glass เคลือบ anti reflect coat ซึ่ง Magicshine เนี่ยใช้ กระจกนะครับที่เป็นสีเหลือบฟ้านะครับ เป็น coat เหลือบฟ้า ซึ่งหลาย ๆ ยี่ห้อจะเป็น coat เหลือบชมพูนะครับ ที่ผมเห็นนะเหลือบม่วงหรือไม่ก็เหลือบเขียวนะครับ แต่ยี่ห้อนี้เป็นเหลือบฟ้าชัดเจนนะครับ ไม่ได้มีฟิล์มติดมานะครับ แต่เขาใช้ AR coat แบบสีฟ้านะครับ ซึ่งก็ตัดแสงสี อื่น ๆ ออกนะครับ สีฟ้าก็ตรงข้ามกับสีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดปล่อยสีเหลืองออกมาฟ้าก็จะฆ่าทำให้แสงขาวขึ้นนะครับ ใครชอบแสงขาวก็น่าจะโดนใจ ตรงนี้ข้างในนะครับก็จะมี LED กับ Reflector แบบ Smooth Reflector ซึ่ง ไฟฉายตัวนี้นะครับใช้ Cree XP-L HI นะครับ ความสว่างสูงสุดที่ 1,000 lumen นะครับ บริเวณหัวก็จะมีร่องระบายความร้อนแล้วก็ดีไซน์นะครับ ถัดมาก็จะมี ปุ่มเปิดปิดโหมดนะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับ เข้าโหมดเบากลางแรงนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปรับโหมด strobe อะไรเงี้ยด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นยางสี่เหลี่ยมผืนผ้าไอ้จัตุรัสนะครับ สีเทา มีไฟ indicator บอกด้วย ด้านล่างมีชื่อยี่ห้อ Magicshine แล้วชื่อรุ่น MTL 30 นะครับ ร่องระบายความร้อนก็มีไว้ใช้งานนะครับ ส่วนด้ามเองก็ทำ knurling เป็นลักษณะ ลายกราฟิกแบบนี้นะครับ ก็ช่วยให้จับถนัดมีการเซาะร่องตามยาวด้วย คลิปนะครับก็ผลิตด้วย stainless steel ทำ PVD สีดำนะครับ มีลักษณะก็คือเป็นคลิปยาวเกือบตลอดท่อนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นตัว S คือสามารถจะพก bezel up หรือว่าสามารถจะพก bezel down แบบนี้ก็ได้ เป็นแบบ snap on สามารถหมุนเลื่อนตำแหน่งหรือดึงออกได้ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานนะครับ สามารถแกะออกได้เลย ส่วนฝาท้ายเองก็จะเป็นลักษณะคือเป็นขอบป้องกันสวิตช์จากด้านข้างนะครับ ส่วน 2 ข้างนี้ก็จะเป็น U shape ก็คือเป็นร่องที่บากไว้เพื่อให้นิ้วเอื้อมเข้าไปกดได้ง่ายขึ้นนะครับ จากด้านข้างแบบนี้ มีรูสำหรับใส่สายคล้องเป็นรูทรงแคปซูลนะครับยา2ฝั่ง แล้วตัวสวิตช์เองก็เป็นสวิตช์ยางสีดำนะครับ เป็น grid pattern แล้วก็นูน ตรงนี้วาง tail stand ได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับมิลเมคือตัวสวิตช์เองมันสูงเลยขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ หัวไฟฉายถอดไม่ได้นะครับ ท้ายไฟฉาย เราใส่แบตเตอรี่ต้องเข้าทางท้ายไฟฉายเท่านั้นนะครับ หมุนมาด้านในจะเห็นว่ามีสปริงโหลดแล้วมี contact เป็นคล้ายๆเป็นแม่เหล็กนะครับ อยู่สีทองนะครับ ป้องกันการกัดกร่อนส่วนเกลียวเป็นเกลียว square มีติดตั้ง O-ring มาแล้วท่อเป็นท่อ double wall นะครับท่อ 2 ชั้น ตรงนี้สามารถใช้แบตเตอรี่หัวแบนก็ได้นะครับ หรือว่าหัวนูนก็ได้ สามารถรองรับการกระแทกนะครับ เพราะสปริงมันจะมีสปริงโหลดด้านในด้วยนะครับ ลองหมุน ตัวฝากลับเข้าไปนะครับ การใช้งานของไฟฉายก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไฟฉายยุทธวิธีนะครับ ก็คือแตะติดปล่อยดับนะครับ แตะติดปล่อยดับ เปิดค้างก็กดคลิกลงไป หลังจากนั้นก็กดสวิตช์ด้านข้างนะครับ แต่ละครั้งจะเป็นการปรับความสว่างไปที่ระดับต่างๆ โดยไฟฉายจะมีระดับความสว่างนะครับ ทั้งหมดก็คือ นะครับ <coughs> จะมีระดับความสว่างทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับต่ำสุดก็คือที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น 10 ลูเมนนะครับ 10 ลูเมน runtime อยู่ที่ 135 ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างนานเลย Medium นะครับ เป็น 100 ลูเมนนะครับ runtime 12 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นานนะครับสำหรับไฟฉายยุทธวิธีที่ความสว่าง 100 ลูเมนเนี่ย 12 ชั่วโมงคือครึ่งวันเลยนะครับ โหมด High ที่ 350 ลูเมนนะครับ runtime ที่ 4 ชั่วโมง 10 นาที ก็ถือว่ายังนานอีกนะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 1,000 ลูเมนนะครับ ที่ 2 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ ก็แสงก็จะเป็นลักษณะ hotspot เข้มๆหน่อยนะครับ แสงออกขาวๆ แล้วก็จะมีโคโรนานิดนึงนะครับ ตรงนี้ นะครับ แสงอมเหลืองนิดๆนะครับ แต่ว่าขาวติดขาวซะมากกว่า การกดปุ่มสวิตช์ข้างนะครับ จะเป็นการวนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ คือสูงสุดแล้วกลับมาเบาสุดนะครับ ไฟมี memory นะครับ ปิดไปเปิดโหมดอะไรก็จะจำอยู่โหมดนั้น แล้วก็โหมดพิเศษนะครับ คือโหมด strobe กับ โหมดที่ เราใช้งานคือยุทธวิธีก็คือกดสวิตช์ข้างนะครับ ค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่ง ประมาณ 0.5 วินาทีไฟก็จะเข้า strobe ซึ่ง strobe เองก็จะมีลักษณะเป็นการกระพริบนะครับ สม่ำเสมอคือเป็นเร็วอย่างเดียวนะครับ ต่อเนื่องเลย tap สวิตช์อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการ กดสวิตช์ค้างไม่ใช่ tap นะครับ พูดผิด ถ้าเกิด tap มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องกดค้างแป๊บหนึ่งไฟจะกลับมาโหมด last use ก็คือเราใช้โหมดไฟนิ่งระดับอะไรไว้ก็จะกลับมาโหมดนั้นนะครับ Runtime ทั้งหมดที่บอกที่แจ้งเนี่ยนะครับ ก็คือใช้แบตเตอรี่ขนาด 3,500 มิลลิแอมนะครับ ความจุ 3,500 มิลลิแอมแล้วก็เป็น 18650 ทดสอบนะครับ ส่วนระดับไฟแบตเตอรี่นะครับ ด้านข้างที่บอกตรงนี้นะครับ indicator เวลาเปิดเนี่ย ก็จะแจ้งไว้ว่าสีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็นการแจ้งตั้งแต่ 75%ถึงเต็มนะครับ ถึง 100%เขียวกระพริบก็จะเป็น 50-75%นะครับ ถึง 74%นั่นแหละนะครับ แดงติดค้างก็จะเป็น 25-49%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแดงกระพริบก็คือ 1%จนถึง 24%ก็คือจะเป็น 4 ระดับนะครับของการใช้งานว่าสามารถที่จะบอกระดับพลังงานที่เหลืออยู่เนี่ยได้ทั้งหมด 4 ระดับคือแดงแดงกระพริบนะครับ แล้วก็แดงกระพริบแดงเขียวเขียวเดี๋ยวนะเรียงไงดี แดงกระพริบแดงค้างนะครับ เขียวกระพริบเขียวค้างนะครับ ก็คือการกระพริบก็คือเป็นการบอกว่าต่ำลงนะครับ นั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถจะใช้ร่วมกับฝาท้ายรุ่นพิเศษนะครับ คือ MAS-C1 นะครับ ซึ่งมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นโมดูลนะครับ ในนี้บอกเลยว่า MAS-C ก็คือ Type C Charging and Discharging Module นะครับ ตัวนี้นะครับฟิมี่ส่งมาให้ผมฟรีนะครับ ไม่ได้คิดเงิน เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะประกอบเข้าไปกับไฟฉาย และสามารถแปลงให้มันเป็นไฟฉายที่มีชาร์จในตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟฉายที่สามารถจะ discharge ในตัวได้ด้วยนะครับทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่เป็น USB Type C นะครับ ให้มาในเซตเลย หมายถึงในเซตของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นสปริงโหลดเหมือนฝาท้ายนะครับ แต่ด้านบนเป็นเกลียวอีกเกลียว แล้วก็จะมี USB micro อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้เข้าไปใช้กับไฟฉายของยี่ห้อนี้ได้เลย คือปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ปิดเข้าไปนะครับ พอปิดเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็ปิดฝาอีกทีหนึ่งนะครับ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ ใครอยากมีชาร์จในตัวก็ซื้ออันนี้นะครับ ใครไม่อยากใช้ชาร์จก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ตัว charger นะครับก็จะเป็นพอร์ตแบบ USB micro ซึ่งปิดไว้ด้วยจุกยางนะครับ เราสามารถที่จะเปิดนะครับ จะเป็น USB Type C ซ่อนอยู่นะครับ กันฝุ่นกันน้ำได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ยาวขึ้นนิดนึงนะครับ คือจะมีฟังก์ชันชาร์จที่ฝาท้ายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้ก็ถอดออก ใส่แค่ฝาธรรมดา มันก็จะเป็นไฟฉายที่ไม่มีระบบชาร์จในตัวแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทำท่ออลูมิเนียม 2 ชั้น แล้วเปลือยเกลียวท้ายไว้ อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้สามารถใช้นะครับเป็น power bank ได้ก็คือถ้าเราเสียบเข้าไปนะครับ เป็นการปล่อยไฟเข้าสู่โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ ปล่อยไฟออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะชาร์จไฟเข้าก็คือเสียบกับแหล่งพลังงานแล้วชาร์จไฟเข้าในตัวอุปกรณ์ได้นี่ก็เป็น Magicshine นะครับ MTL30 นะครับตะกี้ผมรีวิวตัวนี้ไปแล้วด้วยนะครับเป็น MOD 20 นะครับ Mod 20 ก็ใช้ฝานี้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.